แพทย์พยาบาลบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะคะร่วมแสดงเจตนารมณ์คัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยยืนหยัดจะแสดงความเห็นอย่างสันติค่ะ ที่ตึกอำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีคณะแพทย์พยาบาลบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีในฐานะที่เป็นองค์กรที่ต้องให้การอบรมนิสิตแพทย์แพทย์ประจำบ้านพยาบาลและบุคลากรสาธารณสุขอื่นๆได้ร่วมคัดค้านนิรโทษกรรมโดยการเป่านกหวีดคัดค้านและร่วมร้องเพลงแสดงเจตนารมณ์คัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม นายแพทย์ประภาสยุทธวิสุทธิ์ได้อ่านแถลงการคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมว่าตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ผ่านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนโดยแก้ไขเพิ่มเติมความมาตรา 3 ความบางส่วนว่าไม่ว่าผู้กระทำความผิดจะได้กระทำในเรื่องดังกล่าวผู้สนับสนุนใช้ให้กระทำหรือผู้ถูกใช้หากการกระทำนั้นผิดกฎหมายก็ให้ผู้กระทำผิดนั้นพ้นจากความผิดโดยสิ้นเชิง การบัญญัติดังกล่าวข้างต้นจะไม่เป็นเพียงแค่การยกเว้นความผิดและโทษ ให้แก่ผู้เข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองโดยสงบเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการกระทำผิดกฎหมายอาญาและการทุจริตคอร์รัปชันเป็นผลให้บุคคลใดๆที่กระทำผิดกฎหมายอาญาการทุจริตคอร์รัปชันพ้นจากความผิดโดยสมบูรณ์ชาวสาธารณสุขเห็นว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้มีเนื้อหาที่เป็นการสร้างมาตรฐานที่ไม่ถูกต้องขึ้นในสังคมไทยเพราะจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่สิ่งผิดและสามารถหลุดพ้นจากความรับผิดไว้ด้วยการนิรโทษกรรมซึ่งขัดต่อนิติรัฐและหลักคุณธรรมจริยธรรมของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการคอร์รัปชันและจะสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ถูกต้องจึงขอคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินี้และขอให้สมาชิกวุฒิสภาใช้ดุลยพินิจไม่รับร่างพระราชบัญญัตินี้ตลอดจนขอเรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินี้ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วย
เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 โดยมีเนื้อหาให้มีการนิรโทษกรรมแก่การกระทำทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองรวมถึงผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดโดยคณะบุคคลหรือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช พ.ศ. 2549 รวมถึงองค์กรหรือหน่วยงานที่ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวต่อเนื่องกันมาในระหว่างปี 2547 จนถึง 8 สิงหาคม พ.ศ. 2556 ส่งผลให้ไม่เพียงแต่เป็นการยกเว้น ความผิดและโทษให้แก่การกระทำดังกล่าวทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกระทำในลักษณะการทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งที่ศาลยุติธรรมได้พิพากษาให้ถึงที่สุดแล้ว และกำลังดำเนินการอยู่ทั้งหมดด้วย ผลจากการกระทำกระดังกล่าวถือว่าขัดต่อหลักนิติรัฐ นิติธรรม หลักประชาธิปไตย และหลักจริยธรรมของประเทศไทยอย่างรุนแรง ส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง แตกแยกในสังคมตามมา พวกเรา ชาวโรงพยาบาลพระปกเกล้า วิทยาลัยพยาบาล และบุคลากรสาธารณสุขในจังหวัดจันทบุรี ในฐานะที่เป็นองค์กรที่ต้องให้การอบรมนิสิตแพทย์ แพทย์ประจำบ้าน พยาบาล และบุคลากรสาธารณสุขอื่นๆเพื่อออกไปรับใช้สังคม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คนทั่วไป จึงขอแสดงเจตนารมณ์คัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนี้ โดยจะยืนหยัดแสดงความเห็นอย่างสันติ ไม่ใช้ความรุนแรงในฐานะข้าราชการที่ดี และขอวิงวอนให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ใช้ดุลพินิจทบทวน และยับยั้งการออกกฎหมายฉบับนี้โดยเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อประเทศชาติ และแผ่นดินต่อไป พวกเราขอแสดงการคัดค้านโดยการเป่านกหวีดพร้อมกัน 1 2 3